สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราอยู่ที่ร้านผัดไทยห้อยขานะคะอำเภอภูสิงห์ เดี๋ยวจะถ่ายดูบรรยากาศนะคะ
ของยายน่ากิน
อันนี้กระเพราทะเล ว้าว
ค่ะร้านผัดไทยห้อยขาขึ้นชื่อนะคะที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว จุดชมวิวพญากูปรีนะคะที่เคยนำเสนอคลิปก่อนๆค่ะ
ร้านที่เราไปกิน
มาดูบรรยากาศบริเวณรอบๆร้านนะคะ
พญานาคพญานาค คิว มีพญานาคด้วยนั่นน่ะ พญานาค
โซนนี้นะคะก็เป็นเหมือนว่าสร้างกระท่อมนะคะยื่นออกมานะคะก็จะสัมผัสกับธรรมชาติมีสระน้ำนะคะคิดว่าน่าจะเลี้ยงปลาเนาะนะคะ มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะสำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดค่ะ มีต้นไม้ร่มรื่นนะคะแล้วก็มีโขดหินด้วยค่ะดูธรรมชาติแล้วก็ดูสงบดีมากค่ะ
อ้าวยายนี่ต้นอะไร ดีจัง ขึ้นกระได อันนี้น่าจะเป็น เขาคงไม่ได้ทำขึ้นหรอกมันน่าจะเป็นหินธรรมชาติ ต้นลำดวน น่าจะมาฤดูที่มันติดลูกนะ ลำดวนหอม ศรีสะเกษลำดวนเยอะเนาะ
มุมนี้นะคะก็จะเป็นเพิงที่อยู่ด้านบนนะคะ
ดีจัง
ก็จะมองเห็นวิวภูเขาวิวน้ำค่ะสายน้ำนะคะ ถ้าเป็นอยากนั่งกระต๊อบ วิวเมื่อกี้นะคะก็คือเดินลงไปข้างล่างค่ะ จะมีอีกโซนนะคะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผัดไทยห้อยขานะคะก็คือจะมีที่นั่งสำหรับห้อยขารับประทานนะคะ
สวย
พอดีมีแขกมีลูกค้าอยู่นะคะก็เลยไม่ได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ สะดวกก็แวะมาทานได้นะคะ ผัดไทยห้อยขา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อยู่ติดกับตะเข็บชายแดนนะคะ ติดกับอำเภอบัวเชษนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่มีเยอะเลยนะคะ เราสามารถแวะหลวงปู่สวง วัดถ้ำผาไซ เขาศาลา แล้วก็จุดชมวิวพญากูปรีได้นะคะ หิวแล้วเราก็แวะมาทานผัดไทยห้อยขาค่ะ วัตถุดิบสดมากค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ